ครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โดนๆเทื่อกลับมาพ้อกันครับ อากาศร้อนครับ ช่วงนี้เลยบ่ได้ไปไสเนาะแม่
เออบ่ได้ค่อยไปไสคุมื้อนี้
บ่ได้ออกไปไสครับอากาศร้อนแฮงครับ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้
ร้อนแฮง
มื้อนี้สิพาเพิ่นไปหยังแม่มื้อนี้
สิพาพี่น้องไปสับหน่อไม้เมียแกง
ไปเสียมแล้ว
อืมแกงกินก็แกงกินอยู่เรือน
เมื่อแกงเงื่อนบ่ครับ
อืมอยู่ทุ่งมันร้อน
อากาศร้อนเนาะ บ้านพี่น้องฝนตกบ่เนาะครับ
อืม
ทั้งพี่แล้งแล้งคักเนาะปีนี้เนาะทุกปีเก็บเฮ็ดเลยเด้ครับ
อืม อืมอืมเฮ็ดเพาะเกิดมาก็ได้เก็บดามเที่ยนี่ก็แห้งไปเบิด
มันมัน มันบ่มีฝน มันบ่มีฝนมาอันนี้เนาะ
อืม
แต่ว่า
ฝนฝนบ่มาห้วย
แต่ว่าไป
ต่อ
ไปไปสับเอาหน่อไม้เถอะไป
ไปไปสับหน่อไม้ไปไปสับหน่อไม้นำกันมัน
ไป ไปสับหน่อไม้ครับ นี่แหละครับ กอผ้ามาสับปีกายนี่ไหมครับจำได้ป่ะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปปีกายนี่ เดี๋ยวมาแกงเอาไปแกงใส่ไก่ใช่ไหม ปีนี้สิไปแกง ใส่ผักหวานครับ ปีนี้
อืมหน่อน้อยๆมันเกิดหลายเว้ย
โอ้หนอตับเต่ามันไหม
คน สามยอดกับพ่อเนาะ อืม แก่ ทำมันไว้หน่อน้อยๆ เป็นง่ายๆเป็นเป็นล่ำมัน
โอ้พี่บอกนอหูมันแม่
มันไปแกงกินนี่
จักสองนอกับพ่อแล้วครับแกงสิ
อืมเอาเท่านี้ละ
หน่อไม้หยังเกาะนี่
ทำไมบง
หน่อไม้บงบ่ หนอตับเต่าเนาะตับเต่ามันหลาย
นอน อืมหัวใจ ขึ้นไปมันแรงแรง หน่อหน่อยมันหลายอยู่ทาง มันแล้งหน่อไม้ก็บ่เกิด กองไว้ให้มันซุ่มกัน ใหญ่ขึ้นหลายอยู่ดอกยังหลายหน่ออยู่ เก็บผักหวานไปแกงใส่หน่อไม้ก่อน
วัตถุดิบอย่างที่สองครับ
อืม หากิน
ได้ผักหวานวันนี้
แล้งมันแห้งผักหวานก็บ่ค่อยโป่ง
ได้หน่อไม้แล้วมาเก็บผักหวานครับ
อืม ก็มีอยู่เดะล่ะเนาะ สูงแท้ เออ จักหน่อยเมื่อกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ เก็บผักหวานอยู่ เก็บผักหวานไปใส่นี่ เก็บผักหวานสดๆไปใส่มันจั่งค่อยแซ่บ ผักหวานมันก็บ่ค่อยโป่งดอกมันแล้ง ฝนบ่ตกจักเที่ย อิหยังก็บ่เกิด เห็ดก็บ่เกิดนำโคกก็ได้ หาแต่พอได้กิน บ่มีหยัง แล้งคักปีนี้ ไปแม่กินข้าวกับแกงหน่อไม้นำกันแกงใส่ผักหวานนี่ <laughs>
กลับมาเรือนเฮ็ดแนวกินครับ มีคนกำลังปอกหน่อไม้อยู่
อืมแกงหน่อไม้สู่กิน มีแนวกินล่ะคุมื้อนี้หากินหน่อไม้นี่ล่ะ <laughs>
หน่อไม้สดอยู่เด้อครับ
อืม อิหยังก็แห้งเบิด หน่อไม้ก็ยังออกยากเนาะ
วัตถุดิบมื้อนี้มีหยังแหน่แม่
ก็มีหน่อไม้แหน่ มีเห็ดหูหนู แล้วก็มีผักหวาน
ผักหวานเก็บมาสดๆครับ
ก็ลำอีลอกพร้อม
เทใส่ลำ ลำ ลำมันเนาะ บ่แม่นดอกมันเดะครับ
อืมลำมัน
ลำมัน
มันสิโป่งยามนี่อืม
แท้ๆนี่ล่ะ
เราก็ไปลกเอาจักหน่อยมันก็ตายตรง
ยายพลเป็นแม่ครัวครับ คือเก่ามื้อนี้ หยังแพนด้า ได้ผักขาแล้วบ่
บ่แม่นไรก็ฮอกก็เกิดเด้
ไปเด้อว่าขาจะมากแหละ
อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดี แพนด้าก็กำลัง สิเปิดโรงเรียนแหละครับไปเก็บผักขามาให้เอ้า ไม่ยังอันนี้
ข้าวลูกบอลมา
<laughs> มันน้อยคาบลูกบอลมาให้
มากเลยลูกบอล
เล่นไกลๆของแม่ใหญ่เนี่ยไป
<laughs> คาบขอถ้วยได้นี่มันมัน
ไปบักหลาไปฮะเล่นไกลๆเนี่ยไป
แอวแอว
จ้า
สิหลอกแล้วมีหลอกซอยยังเพิ่นบ่ มันมัน
แม่ใหญ่บ่ให้เฮ็ดซอยดอก
ใช่ มันน้อยครับตั้งแต่อันนั้นพุ่น ไปเคยเบิ่งคลิป แต่น้อยๆพุ่น
เราใหญ่ละเด้ยันเราเป็นบ่าวแล้ว
กลาย กลายเป็นหมาแพนด้าแล้ว <laughs> แพนด้าซ้ำแพนด้าเลี้ยงกันเนาะ
ปิด
เออติดแพนด้า
อยาก เอาเอาเอา อ่า ฝนหล่นใส่ได้เนาะ
เดี๋ยวไปล้างสักก่อน
เดี๋ยวล้างวัตถุดิบก่อนครับ
อืม
แพนด้ายองน้ำยานางครับ
ฝีมือแพนด้ามื้อนี้
หน่อไม้ก็สับเรียบร้อยแล้ว
เอา
เครื่องปรุงแต่ละอย่างก็เป็นตาแซ่บแล้วครับ
อืมอืมอืม
วัตถุดิบ
ลูกค้าหิวข้าวคักครับ แหนตั่งท่าว่าซั้น
ผลอันหินๆก่อน
แหนคักแหนแหน่เนาะ
ว่าสิใส่ไว้ทั้งคู่อยู่หมากหกลูกอัน ไว้ตรงหน้าอยู่
แล้วไปน้อน้ำยานางน่ะ หึ คุณแล้วบ่
อืมอืม อืมอืม
จั่งท่าเบิ่งยามแกงเนาะบอกเพิ่นจั่งท่าเบิ่งยามแกงเด้อจ้าว่าซั้น
แกขาเบิ่งยำแกงได้จ้า
แพนด้าสิเป็นสร้างบ่
ซอยเพิ่นสิแกงสู่กิน
<laughs>
เอาหน่อไม้ลงแกงกับอีหลอก
หน่อไม้ก็ต้มแล้วล่ะครับ เครื่องปรุงใส่เรียบร้อยแล้ว
เห็ดหูหนูใส่เห็ดตันบ้านเฮานี่ล่ะ ใส่เห็ดอันนี้ก่อนเนาะ จั่งค่อยใส่ผักหวานบัดนี้ ผักหวานบัดสิปรุงจั่งใส่มันจั่งบ่เปื่อย เอามาบีบใส่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดหม้อให้มันก่อน
ครึ่งหม้อโลด
เอามันฟดซะก่อน มันฟดแล้วย้านมันติดหม้อ
แกงยามใดก็คิดอยากยามนั้นครับ แกงหน่อไม้
ของกินบ้านเราเนาะ
อืม
อาหารหลักคือแกงหน่อไม้
ไปอยู่ไสก็คิดอยากแต่แกงหน่อไม้นี่ล่ะ
อาหารหลักคือแกงหน่อไม้เท่านั้นแหล้ว แกงหน่อไม้ ยามผักหวานโป่งก็แกงผักหวาน
ไปอยู่ไสก็คิดอยากเนาะ
ยามเห็ดเกิดก็กินแต่แกงเห็ด <laughs>
จักหน่อยก็ได้กินแกงเห็ดแหล้วเนาะแม่
อืม กินแกงเห็ดแกงนั่นแหล้ว
อืม
กินแกงเห็ดนั่นล่ะประจำ แกงเห็ด ออกจากแกงเห็ดก็แกงหน่อไม้เท่านั้นล่ะ ซุปหน่อไม้ไปจั่งซั้นล่ะ หอมบ่แกงผักหวาน
อืม หอมผักหวาน
<laughs> หอมผักหวานอยู่เดะเนาะ
เอาแถมฮอดบักพริกใส่เลย <laughs> แถมพริกหน่วยสองหน่วย
เอาพริกหน่วยใส่เลยตั่ว
หอมผักขา
ซิมแกงหน่อไม้ก่อนเด้อบัดนี้
ซิมเด้อคนเฮ็ดน่ะ มาซิมแหมแพนด้า มาท่าซิมแหม
มามากินค่ะ
จางให้เค็ม
เค็ม เอาเครื่องรัวเค็มหรือจัง
พอดี
ซิมดูเพิ่นน่ะ
เอาให้ดาบแซ่บอยู่เอา
ปากไม่ใหญ่กับปากร้านซิคือกันบ่
มันเป็นไงมันจักจางจักเข้มเนี่ยว่าแซ่บอยู่
มันสิบ่ฮ้อน ซิมหยังดีว่า ซิมเออเออฮ้อนฮ้อน ซิมหน่อไม้ตอนหนึ่ง หน่อไม้สุกแล้วบ่
คือบ่
แดดมันฮ้อน
คือว่าผู้ยองน้ำอย่านาง เป็น
เค็มน้ำยานางบ่
จืดจืด
เป็นยังไง
<laughs>
จืดจืด
โอ้ยแซ่บปานนั้นล่ะ
จืดกระปรุงไหมเหรอ
ต้อง
ซิมเบิ่งอีกตี้ไงพล
ใส่อีกมันสิอันนั้น มันบ่เปียบ่ก่อน ลูกคนได้บานนี่
หน้าตาครับตักซีมนู่นนี่
กินเบิดอยู่บ่หลาย
สามเฮือนหมดครับ เฮือนแพนด้าและเฮือนเฮียพล และเฮือนผมเอง สามเฮือนครับก็ สี่กับเฮือนเนี่ยนะ <laughs> อยู่ เฮือนเนี่ยนะอยู่หมองเลี้ยงควายครับสี่เฮือน เลยตักซิมเลย
พอแล้วกินบ่เบิด
น้ำไม่หลายสดน้ำพอละสดน้ำ
เอาน้ำอีก มันบ่ได้สด
นี่ครับ มาได้เตรียมกองเขามาซิมแกงหน่อไม้นำกันครับหน้าตาแกงหน่อไม้
แต่แซ่บบ่
เฮ็ดโฮโลแต่แซ่บ
กินบ้านเฮาเนาะ
ชิมน้ำ
อืม เด้อกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อบัดนี้แกงหน่อไม้ยามมื้อเว็นร้อนๆนี่
อากาศก็ร้อนแกงหน่อไม้ก็ร้อนครับ
อืมอืม อากาศก็ร้อนว่าซั่นฝนก็บ่ตกบ่ลงจักเที่ย
ก็อันนี้ไว้ ไว้กินข้าวแลงครับ
อย่าว่าได้เผ็ดอีก
อืม
อืม
บ่เผ็ดปานใดใส่บักพริกดิบ
อืม
เป็นจั่งใดล่ะ
ฮ้อน
ร้อน
เป็นไงสิผิดบ่ดอกบ่ถนัดว่าซ้อนจับ
ขอบคุณหลายๆครับ โดนๆเทื่อ เป็นสองอาทิตย์แล้วเนาะจั่งมาพ้อกันเพิ่งมาพ้อกันอีกครับ
เอาฝนบ่ตกหั้นล่ะบ่ได้หาหยัง
อืมก็เลยบ่ได้หาครับเพราะว่าส่วนมากก็สิ
อืม หาหยัง ไปบ่ได้แดดร้อนแดดอืม
พากันไปหาเนาะ แดดร้อนแดดครับจั่งพ้อกันพู้นล่ะฝนตกพู้นล่ะอากาศเย็น
ร้อนแดด
เฮ็ดเกิด
ครับ
อืมอยู่ดีมีแรงคู่ผู้คู่คนเด้อ
จังได๋ไปหา
จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝนตก
<laughs> เอา เอาใจช่วยเด้อ
บ้านพี่น้องฝนตกก็บ่
อืม อืม
จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
มันยายพ่นฝนมาตกจักเทีย
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จั่งท่าเก็บเห็ดนำกันได้ได้เก็บเห็ดอยู่ดอกคิดว่าปีนี้
เก็บเห็ดมาแกงสู้กินอยู่ดอก
อืม สวัสดีเพิ่นแหน่เพิ่นน่ะ
เจ้ากันบ่
กินอยู่ว่าซั้น
สวัสดีจ้า
อืม แพนด้าก็สิไปเก็บเห็ดนั่นแหละ ตั้งแต่อั่นคลิปเก็บเห็ดแพนด้าน้อยน้อยเนาะ จนแพนด้าใหญ่แล้วขึ้น ม.หนึ่งแล้ว
โอ้โธ่สูงก็ไม่พ้นเหรอ
สูงกว่าแม่ใหญ่แหละหลาน
ตั้งแต่น้อยๆ